สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม AdminPong นะครับที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ เพิ่งเปิดตัวไปยังไม่มีขายนะครับหรือก็อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ขายมาสักพักแล้วแต่ว่าช่วงนี้น่าหยิบมาชวนพูดชวนคุยกันนะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนประเภทนะครับของโน้ตบุ๊ก ไปไปมามาอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ เน้นความคุ้มค่า เน้นความบางเบาหรือว่าความพรีเมียมจอ 13 14 15 16 17 18จะว่าไปแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของ sizing หน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วก็ ratio ด้วยนะครับ แน่นอนตัวแบรนด์ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็น Dell Inspiron 16 5630 ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายการทำงานหน้าจอใหญ่ Sizing ใหม่ Ratio ใหม่นะครับที่ได้สเปคเป็น Core i5 หรือว่า Core i7 ที่เป็น ซีรีส์นะครับ P แล้วก็เป็น 73 ด้วย พร้อมกับได้ตัวการ์ดจอแยก เป็นตัว gaming เริ่มต้น หรือว่าเป็นการ์ดจอทำงานเริ่มต้นแหละ RTX 2050 ที่จะมาแทนที่ GTX 1650 แบบเดิมๆ ที่ลากขายกันมาหลายปีนะครับ จอเป็น 16 นิ้ว Full HD Plus น้ำหนักเบา 1.85 กิโลกรัม กับราคาเริ่มต้น 39,990 บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กจอใหญ่ สายพรีเมียม แบรนด์ Dell แล้วก็ประกันมั่นใจได้เป็น 2 ปี Premium Support On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ระหว่างนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ชมพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิม ถ้าอยู่บน YouTube ก็ฝากกด sub กันด้วยนะครับ ถ้าอยู่บน Facebook นะครับ ก็ฝากกด Follow กันด้วย แล้วแต่สะดวกเลยว่าจะดู YouTube หรือว่าผ่านทางตัวแฟนเพจ Facebook นะครับ ผมเองนะครับก็ได้เรียบเรียงนะครับ ตัวข้อมูลมาแล้วประมาณหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตัวหน้าเว็บไซต์ของทาง Dell ประเทศไทย อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเพื่อเห็นภาพรวมผมพามาดูตัวสเปค แล้วก็ราคาที่พร้อมขายกันในตอนนี้ก่อนนะครับ มีอยู่ 2 สเปคหลักๆ แค่นี้เลยนะครับ เรียบง่ายเข้าใจง่าย สำหรับตัว Dell Inspiron 16 5630 ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ 5,000 นะครับ มันจะมีซีรีส์ 3,000 5,000 แล้วก็ 7,000 ถ้ามากกว่านั้นจะเป็นXPS ซึ่งก็จะเป็น ซีรีส์ 9,000 เพราะรหัสต่อท้ายมันจะเป็นรหัส 9 แล้วก็ XXX นะครับ ราคาเริ่มต้น 39,910 บาท CPU เป็น Core i5 1340P P Series ก็เป็น TDP 28 วัตต์ ก็ถือว่าแรงเพียงพอเหลือเฟือและในการทำงานพื้นฐานทั่วไป รวมไปถึงพวกงาน Creator ด้วยนะครับ การ์ดจอ On Chip Iris Xe Graphics นะครับ การ์ดจอแยก GeForce RTX 2050 แรมการ์ดจอก็เป็น 4 GB GDDR6 แรม 16 GB LP DDR5 4,800 MHz หน้าจอ 16 นิ้วนะครับ ตาม panel เขาคือจะเป็น WVA Full HD Plus นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าค่าขอบเขตสีเท่าไหร่ แต่ผมคาดการณ์นะว่าเป็น sRGB 100% ต่อมาตัว Storage จะเป็น SSD M.2 Gen 4 512 GB Windows 11 Home นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยจะได้ตัว Office Home and Student 2021 มาด้วย ก็คือ Word Excel PowerPoint ให้มาเลย ประกัน 2 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็มีพวกบริการCall Center 24/7 นะครับรวมไปถึง 1 ปีแรกนั้นจะได้ประกันอุบัติเหตุด้วย อีกสเปคหนึ่ง ต่างกันเพียงตัว CPU นะครับ เป็น i9 13960P แน่นอนก็ได้เรื่องของตัว clock หรือว่าตัว core ตัว thread ที่มากกว่านะครับ การทำงานก็คือเหมือนกันเป็น Hybrid Core สมก็เป็น CPU ยุคใหม่ของทาง Intel เขานะครับ 41,990 บาท ส่วนต่างเนี่ยแค่ 2,000 บาท สำหรับผมง่ายๆเลยนะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยเน้นเรื่องของการประมวลผล ที่ใช้ CPU แค่ไหน เริ่มจากที่เราเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานเนี่ยเน้น CPU หรือเปล่า บางครั้งถ้าเรา full load บ่อยๆ อย่างเช่นคนที่เอาไปประมวลผล export ไฟล์ convert ไฟล์ ตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ CPU ใช้เยอะ เป็นประจำ ถ้าให้ผมแนะนำผมเชียร์เป็น i7 ไปเลย เพราะว่าส่วนต่าง 2,000 บาท มันซื้อแล้วซื้อเลยอัปเกรดอนาคตไม่ได้ ซื้อเหอะนะครับ โอเคคราวนี้ผมพาไปดูภาพรวมกันดีกว่าเนาะ ในส่วนของตัวหน้าตานะครับ ก็บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ ดูดี ดูพรีเมียมนะครับ ตามสไตล์ Dell ไม่ว่าโน้ตบุ๊ก Dell เนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับ ฝาหลัง มันก็จะคือกัน ก็คือเป็น ฝาแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ Dell วงกลมเนี่ยอยู่ตรงกลาง ตัวเครื่องเองเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.85 กิโลกรัม บาง 17.95 มิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก CPU แรงประมาณนึง มีการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของการพกพาด้วย ถือว่า Sizing Dimension นะครับ ได้เลย ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้น ทั้งฝาหลัง ด้านนอก ด้านใน palm rest นะครับ ต่างๆ ก็เรียกว่าจับไปแล้วก็ให้เรื่องของความสวยงาม แล้วก็ความรู้สึกว่ามันทนทานไปในตัวด้วย งานประกอบก็ดีเยี่ยมนะครับ ตามสไตล์ Dell เลย ในส่วนของชื่อสีสันก็อันนี้เป็นสีหลักนะครับ ในไทยเนี่ยผมเห็นแค่สีเดียว ก็คือ Platinum Silver นะครับ ก็ดู สวยดี พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าให้มาครบครันประมาณหนึ่ง คราวนี้ผมพาไปดูภาพรวมก่อนดีกว่าเนาะ ขอเริ่มจากฝาหลังเมื่อกี้แหละนะครับ คือไม่ว่าจะเป็น Dell กี่บาทนะครับ Dell Notebook กี่บาทนะครับ หรือแม้แต่ตระกูล XPS นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Dell แบบนี้เฉยๆ ถ้าจะมีความต่างออกไปก็จะพวก G Series อาจจะมีสีแบบ วิบวับหน่อย อันนั้นก็จะเป็นรุ่นพวก gaming แต่ถ้าเป็นเน้นการทำงานพื้นฐานทั่วไปงาน Creator หรือว่าตัว High End ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ต่างออกไปอย่างนั้น สัมผัสก็เป็นอลูมิเนียมที่มันดูดีนะครับ ดูแบบ ดูแพงอะนะครับ ซึ่งราคามันก็ไม่ถึงกับแพงขนาดนั้นเนาะ shape ตัวเครื่องก็เช่นเดียวกัน เรียกว่าภาษาการออกแบบของทาง Dell เนี่ยมันมีความชัดเจนนะครับ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย มีความโค้งมน มีเหลี่ยมมีสันนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตรงบริเวณบานพับนะครับ เมื่อกางออกมาก็จะมียางรอง มี hinge เนี่ยที่มันยกตัวเครื่อง ให้สูงขึ้นด้วย ก็ถือว่า เป็นภาษาการออกแบบที่เรา หลับตาคลำ สำหรับผมแล้วกันเนาะ หลับตาคลำแล้วก็ไม่มีโลโก้ Dell ผมก็รู้ว่ามันเป็น Dell เว้ย เพราะว่ามันชัดเจนนะครับ ซึ่ง ผมก็เชื่อว่าหลายคนชอบแล้วก็ถูกใจใน ดีไซน์การออกแบบของ Dell เขา นี่ถ้าใครเป็นแบบคนทำงานออฟฟิศเนี่ยผมว่ามันดูดีเนาะมันดูดีนะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของสีเดียวเป็นหลัก มีความเป็นสีอื่นเล็กน้อยบริเวณเรียกว่าหน้าจอ กรอบพลาสติกเป็นสีดำขอบจอบาง แล้วก็แป้นคีย์บอร์ดเนี่ย เป็นปุ่มสีออกโทนเทาๆที่สีเข้มกว่าตัวเครื่อง และก็จะเป็นการออกแบบ layout คีย์บอร์ดที่ตัด numpad ออกไป ดีไหมอ่ะ บางคนก็มองว่าไม่ได้อะผมชอบใช้ numpad บางคนอาจจะมองว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรมั้ง ผมว่าเนี่ยแล้วแต่คน ถ้าสำหรับผมแล้วกันเนาะไม่มีไม่เป็นไร เพราะผมเองไม่ได้กรอกตัวเลขบ่อยๆลำโพง ติดตั้งเอาไว้อารมณ์คล้ายกับพวก MacBook Pro ที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ ก็คือซ้ายและขวาของตัวแป้นคีย์บอร์ด จริงๆมันก็ไม่เหมือนหรอกหมายว่ามันก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าออกแบบไปในทิศทางเดียวกันใช้คำนี้ ซึ่งผมเข้าใจนะว่ามันไม่ได้แบบโอ้มันลอกกันหรือเปล่าว่าไม่อะผมว่ามันก็เป็น ดีไซน์กลางๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งที่มันดูดี ลำโพงเนี่ยเป็น2วัตต์ขออภัย 2.5 วัตต์ 2 ตัว ถือว่าให้เสียงที่ผมคาดการณ์ว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ทั้งความดังแล้วก็มิติของเสียง ปุ่มคีย์บอร์ดเองก็เป็น layout ตามสไตล์ Dell ความโค้งความมนการกดมี backlit คีย์บอร์ดมีไฟคีย์บอร์ดสีขาวนะครับ ที่ปุ่ม power ก็ จะเป็น fingerprint ในตัวด้วยทำให้เราสามารถ เปิดเครื่องด้วยปุ่มนี้ แล้วก็สแกนนิ้วเพื่อเข้าใช้งาน Windows 11 ผ่านทางตัว Windows Hello ได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว และก็ปลอดภัยนะครับ Touchpad ขนาดใหญ่เบอร์เรอร์บาร่าเลยดีไซน์แบบสมุนไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Palm Rest เองเนี่ยก็ถือว่า ใหญ่โตมโหฬารในการวางข้อมือ ก็น่าจะสบายสบายนะ ในส่วนของตัวมุมนี้กันเนาะ เว็บแคมเองก็จะเป็น Full HD ให้ความคมชัดที่ดีกว่านะครับ HD แบบเดิมๆ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวม่านชัตเตอร์ เปิดปิดด้วย ไม่ใช้ก็ปิดใช้ก็เปิด สำหรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับก็เป็น Wi-Fi 6E มี Bluetooth อยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อ ผมขอเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนก็แล้วกัน ด้านซ้ายด้านตรงนี้ดีวะ ซ้าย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 เวลาเราหันเปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับตัว ช่องต่ออะแดปเตอร์หัวกลมนะครับ HDMI USB 3.2 Type A แล้วก็ Thunderbolt 4 อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น SD Card Reader ตัวเต็มโอ้เรียกว่าถูกใจเลยสำหรับคนที่เป็นสาย Creator ชอบไม่ได้ชอบเลย มีความจำเป็นต้องถอดการ์ดกล้องอะไรแบบเนี้ยนะ จากกล้องนะครับ มาใส่ที่ตัวโน้ตบุ๊กก่อนจะโอนไฟล์ได้ง่าย ไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์อะไรให้วุ่นวายหรือพวก card reader ภายนอก แล้วก็จะมี USB Type A อีกหนึ่งช่อง และช่องต่อหูฟังและไมค์ จบปิ๊งมีแค่นี้เลย พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ยังไงซะผมก็แนะนำว่า เมาส์ไร้สายต้องมานะครับ อย่าต่อให้มันระโยงระยางอีกต่อไปเลย โดยรวมดีไซน์ก็ประมาณนี้เพื่อนๆชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าก็มาบอกกันหน่อย ก็แล้วกันนะครับผม คราวนี้เรามาดูที่ตัว ข้อมูลอื่นๆดีกว่า จริงๆเนี่ย ถ้าในสเปคนะครับ มันก็อาจจะมีตัว i5 1335U มาด้วย แต่ตอนนี้ในไทยไม่มีนะ มีแค่ i5 1340P แล้วก็ i7 1360P แค่นี้เนาะ การ์ดจอก็ตรงตามตัวเลย Iris Xe RTX 2050 นะครับ เขาไม่ได้บอก 5 TGP ของตัวการ์ดจอ แต่ผมอนุมานว่า ก็น่าจะแบบราวๆ50 นะครับ หน้าจอ ก็ไม่ได้บอกถึงตัวที่เป็นค่าขอบเขตสีนะครับ แต่ก็คิดว่า ถ้าเป็นตัว 300 นิชเนี่ย มันก็จะเป็นsRGB 100% แหละ ที่ผมมีความ นะครับ SSD 512 GB แล้วก็สีเนี่ยมันจะมีสีชื่อว่า Platinum Silver ซึ่งที่เราเปิดให้ดูกันไป แล้วก็มีสี Dark River Blue แต่ในไทยเท่าที่ผมทราบมาดูจากนู่นจากนี่จากนั่น ไม่มีนะ มีแค่สีเดียวก็คือ Platinum Silver สีคู่บุญของทาง Dell เขานะครับ คู่บุญแก่เลย Thunderbolt 4 รองรับการ โอนถ่ายข้อมูล 40 กิกะบิต DisplayPort ทำได้ Power Delivery ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องทำได้ ถ้าใครมีอะแดปเตอร์ที่เป็นแกนนะครับ ก็ชาร์จกลับเข้าได้ แต่ก็แนะนำว่าให้เป็น 100 วัตต์ขึ้นไปน่าจะดีกว่า อื่นๆ น้ำหนงความหนักความบงความบางลำโพงตัวเครื่องวัสดุ การเชื่อมต่อ อ่ะแบตเตอรี่นะครับ54 วัตต์อาว ก็ไม่ได้มากหรือไม่ได้น้อย คาดการณ์ว่าน่าจะใช้แบตได้ หลายชั่วโมงอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ถึงแบบโอ้8 9 10 ชั่วโมง อาจจะผมว่า 6 ชั่วโมงคาดการณ์นะคาดการณ์ในการดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ในบริบทนี้ ก็แน่นอนก็ตอบโจทย์เนี่ยคนทำงานที่บ้าน work from home hybrid work ทำงานออฟฟิศร้านกาแฟ วางบนโต๊ะ วางบนตักได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นการพูดถึงตัวระบบลำโพงเปล่าวะไม่ผิดมีลำโพงอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เป็นวิดีโอสั้นดี คาดการณ์ว่าเสียงก็น่าจะดีประมาณหนึ่ง ก็ดีกว่านู้ทั่วไปแล้วกัน การเชื่อมต่อทั้งมีสายทั้งไร้สายนะ ratio หน้าจอ 16:10 มีเรื่องของ refresh เนี่ยเขาบอกว่าเป็น 120 เฮิร์ตซ์แต่ผมเท่าที่ทราบ เท่าที่หาข้อมูลมา ไม่มีใครบอกว่าเป็น 120 เลยอะ่ะ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น 60 เฮิร์ตซ์แหละนะครับ อันนี้บอกตรงๆว่าอาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่confirm 100%เพราะว่าในเว็บบอก 120 แต่ถ้ามันได้ 120 เนี่ย มันจะดีมากเลยเนาะจริงๆ มันจะลื่น แล้วก็เหมาะกับสาย Creator หรือแม้แต่ในการ consume ข้อมูล แต่นั่นอาจจะเป็นมันเป็น optional นะครับ เพราะว่าในนี้ก็บอกเป็นจอ 2.5K แต่ว่าสเปคขายจริงเนี่ยมีแต่ Full HD Plus แหละนะ CPU Gen Core i 43 นะครับ LPDDR5 RAM ตัวเว็บแคมนะครับ Full HD มีม่านชัตเตอร์ มีไมโครโฟนแบบคู่ มี AI คอยตัดเสียงรบกวนต่างๆ สีสันมีสีเดียวในไทยนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องก็ทำมาจากพวกวัสดุรีไซเคิลรวมไปถึงตัว packaging ด้วย เอาว่า Dell เองก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรระดับโลกที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเรียกว่า zero emission นะครับ ลดมลพิษนะครับ แล้วก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นเรื่องของมีองค์กรระดับโลกมาควบคุมนี่แหละ มีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของภาษีด้วยนะครับพอเชื่อมต่ออันนี้ก็ว่าไปหมดแล้วเนาะนะหมดแล้วตัวเครื่องโดยรวมนอกจากครบถ้วนแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขาพวกร้าน IT Store Mercular นะครับ ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย โอเค ประมาณนี้ละกัน น่าจะเรียกว่าครบถ้วนนะ น่าจะครบถ้วนนะครับ กับโน้ตบุ๊กสายการทำงานจอ 16 นิ้ว เรียกว่าถ้าใครเป็นแฟนๆ Dell น่าจะชื่นชอบกัน แล้วก็เป็นตัวเลือกแรกๆนะ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมจากคอมเมนต์ในวิดีโอ Premiere ตัวนี้หรือว่าจะ ใต้คอมเมนต์วิดีโอทั้งบน Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ก็ได้นะครับ ส่วนในวันอื่นๆถัดไปผมฝากติดตามด้วยกับรีวิว Live Review แล้วกัน กับ 2 ตัวนี้เลย ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MSI Alpha 17 CPU i9 1 CPU i9 7945HX การ์ดจอ RTX 4070 แรงโคตรๆนะครับ 65,900 บาท ราคาดีเวอร์เวอร์ตัวนี้ พรุ่งนี้ผมว่าจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัส นะครับ 3 ทุ่ม ส่วนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวคงเป็นสัปดาห์หน้านะครับ กับ ASUS ZenBook S13 ตัวนี้จะเป็น Ryzen 7 840U Ryzen 7 840U นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ on chip เป็น 780M Radeon นะ แรงมาก น้ำหนักแค่ 1 กิโลกรัม บอกเลยว่า CPU AMD นี่เขามาแรงมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้ตัวเลือกก็เยอะ จะเลือกเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ใดก็เดี๋ยวมาว่ากัน โอเค ยังไงฝากติดตามกันด้วยกับ Live Review แล้วก็คอนเทนต์อื่น ๆ อีก ที่ผมจะทยอยขึ้นมารวมไปถึงพวก Buyer Guide ด้วย เดี๋ยวผมจะพยายามทยอยทำเรื่อย ๆ นะครับ บอกตามตรงว่า มีความเป็นสถานะพ่อลูกอ่อน ตอนนี้ นี่ขออนุญาตพูดกับเพื่อนกันแล้วกันเนาะ คือผมมีคอนเทนต์ที่ผมอยากทำประมาณหนึ่งเหมือนกันนะแต่ก็มี ข้อจำกัด ต้องกลับไปเลี้ยงลูกที่ต่างจังหวัด นะครับ แต่คาดการณ์ว่าเดี๋ยว เดือนหน้าสิถึงจะดีขึ้น บอกตรงๆ พอดีตอนนี้ผมฝาก คุณยายเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ที่บ้านต่างจังหวัด แต่เดี๋ยวคุณยายพอดีช่วงนี้ติดภารกิจ เหมือนคุณยายของลูกชายผมนะ หรือแม่ยายผมนั่นแหละนะ เดือนหน้าจะดีขึ้น ผมเองก็จะมีโอกาสทำคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมาย ยังไงก็ฝากตามกันด้วย อันนี้แบบพูดกันแบบเพื่อนกันเลยจริงๆ แบบ ได้ไม่ได้ติดอะไรผมต้องขออนุญาตบอกนะครับ บางที เรียกว่าอาจจะเห็นผมไม่ไลฟ์สดไม่บ่อยเลยเดือนนี้อะไรเงี้ยพอดีติดภารกิจจริงๆ ต้องขออภัยด้วย แต่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะ เข้าใจหัวอกพ่อลูกอ่อนกันนะครับ โอเคสำหรับใน วิดีโอวันนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ สนับสนุนกันมา จะดูสดจะกดไลค์กดแชร์อะไรก็ตามแต่ขอบคุณมากๆเลย สำหรับในวิดีโอนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ